สวัสดีค่ะ อยู่กับอ้อยนะคะ ในช่องสาวอ้อยบ้านนอก ชาแนล พร้อมกับเรื่องราวสาระดีๆ วิถีบ้านๆกันอีกเช่นเคยค่ะ คลิปนี้อ้อยจะมาแชร์เรื่องราวเกี่ยวกับการปลูกทุเรียนของตัวเองให้ชมกันค่ะ เชื่อว่าหลายๆท่านอาจจะเคยทดลองปลูกทุเรียนกันบ้างนะคะ แล้วมีใครเคยเจอไหมคะว่าลงปลูกไปแล้วได้สักระยะหนึ่งเนี่ย ปรากฏว่าทุเรียนที่เราปลูกเนี่ย บางต้นก็เจริญเติบโตเป็นปกติ แต่ว่าบางต้นเนี่ย เอ๊ะทำไมมันไม่โต บำรุงยังไงยังไงแล้วมันก็ไม่โต แต่ขณะเดียวกันมันก็ไม่ตายค่ะทุกคน ไม่โตแต่ไม่ตาย แล้วเราจะทำยังไงจะแก้ปัญหายังไงดี อันนี้คืออ้อยเจอกับตัวเองอะนะคะทุกคน คือว่าทุเรียนในแปลงที่อ้อยปลูกไว้เนี่ย เป็นแบบที่พูดเลยค่ะ บางต้นก็เจริญเติบโตได้ดีเป็นปกติ แต่ว่าบางต้นไม่โตแต่ไม่ตาย อ้อยพยายามบำรุงบำรุงยังไงแล้วมันก็ไม่โตค่ะไอ้ที่อ้อยเจอเนี่ยมันมีสาเหตุมาจากอะไร แล้วจะจัดการยังไงกันดี เดี๋ยวตามไปดูในสวนกันเลยค่ะ ไป
นี่ค่ะทุกคน เดี๋ยวอ้อยจะพามาดูต้นนี้ก่อนนะคะ สังเกตดูที่ใบค่ะ ใบนี่จะเหลืองนะคะ ไม่ได้เขียวสดเหมือนต้นอื่นเลย โตช้ามากๆ สาเหตุสำคัญนะคะ ที่ต้นนี้ไม่เจริญเติบโต แล้วก็เหตุผลที่อ้อยจะตัดสินใจถอนทิ้งนะคะ ต้นนี้ เพราะว่า สังเกตตรงลำต้นแล้วก็กิ่งนี่นะคะ มีรอยแผลใหญ่มากค่ะ แผลที่เห็นเนี่ยนะคะ น่าจะเป็นพวกหนอนด้วงอะค่ะ มากัดกินลำต้นเขา ก็เลยทำให้ต้นเขาเจริญเติบโตได้ไม่ดีเท่าที่ควรค่ะ นี่ ลักษณะแบบนี้นะคะ เดี๋ยวจะถอนทิ้งปลูกใหม่ค่ะ เดี๋ยวอ้อยจะถอนให้ดูรากดูโคนกันเลยนะคะ รากฝอยก็ถือว่าน้อยนะคะ ตัดใจไม่ต้องเสียดายค่ะ นี่มาดูต้นนี้อีกต้นหนึ่งค่ะทุกคน สังเกตตรงกลาง ที่จริงอ่ะตรงเนี้ยเขาจะต้องเป็นยอดประธานนะคะ แต่พอดีว่าโดนแมลงมากัดกินยอดค่ะ อ้อยก็เลยตัดยอดตรงนั้นน่ะทิ้งไป ก็เลยเหลือแบบนี้ค่ะ เท่าที่เห็น แล้วก็โตช้ามากๆ อ้อยก็จะจัดการถอนแล้วก็ปลูกใหม่อีกเหมือนกัน จริงๆเขาก็พยายามอยากจะแตกอยากจะโตนะคะ เนี่ยดูดิ แต่ก็ไม่ไปยังไงอะค่ะทุกคน ตัดใจค่ะ รากเขาเนี่ยลงลึกไปก็พอสมควร แต่ก็จะสังเกตว่ารากแขนงน้อยนะคะ ไม่โอเคเลยค่ะ แล้วก็ดินเนี่ยดินทรายนะคะ เป็นอันว่าจัดการปรุงดินใหม่ปลูกใหม่ค่ะทุกคน ค่ะและสำหรับการปลูกครั้งใหม่นี่นะคะ อ้อยก็จะเริ่มจากการปรุงดินใหม่ค่ะ บริเวณโคกเดิมเขานี่นะคะ เพราะว่าตอนที่ปลูกครั้งแรกนั้นน่ะ อ้อยแค่ใช้วิธีการยกโคกขึ้นมาเฉยๆ แต่ไม่ได้ปรุงดินให้ร่วนซุยอะไรแต่อย่างใดนะคะ เนื่องจากว่าดินในพื้นที่ตรงนี้ค่อนข้างขาดแร่ธาตุอาหารเยอะแยะเลยค่ะ ทีนี้ทำให้ทุเรียนเนี่ยแทบจะไม่เติบโตเลยนะคะ โตช้ามากๆก็เลยจัดการปรุงดินใหม่ทั้งหมดนะคะ โดยก่นโคกทำดินให้ร่วนซุยแล้วก็ใช้ทั้งพวกเศษใบไม้แล้วก็ปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักคลุกเคล้าให้ทั่วในบริเวณโคกนี้นะคะ หลังจากนั้นอ้อยจะทำให้ดิน ให้โคกที่ยกใหม่เนี่ยนะคะ มีความชุ่มชื้นแบบทั่วทั้งโคกเลย อ้อยก็จะใช้วิธีแบบว่าขุดหลุมทำหลุมบนโคกตรงกลางนี่นะคะ หลังจากนั้นก็จะรดน้ำให้ชุ่มเลยค่ะ แล้วก็เติมน้ำใส่ในหลุมแล้วก็ปล่อยทิ้งไว้แบบนี้ค่ะ ให้เขาซึมไปให้ความชื้นเนี่ยมันทั่วกันนะคะ ที่อ้อยทำเนี่ยเป็นช่วงเช้านะคะ แต่ว่าแดดค่อนข้างแรง ก็จะปล่อยทิ้งเขาไว้แบบนี้ก่อน เดี๋ยวรอตอนเย็นเราค่อยมาปลูกกันค่ะ ค่ะทีนี้ก็มาถึงช่วงเย็นแล้วนะคะ ดินที่อ้อยเติมน้ำไว้นี่นะคะ ในโคกนี้ มีความชุ่มชื้นพอดีค่ะ ไม่แห้งแล้วก็ไม่แฉะเกินไปนะคะ พร้อมปลูกค่ะทุกคน ทีนี้ก็ทำหลุมให้พอดีค่ะ หลุมที่ขุดไว้เนี่ยก็นำดินมากลบให้มันไม่ลึกเกินไปนะคะ จากนั้นก็นำท่อนพันธุ์ลงปลูกตามปกติค่ะ ใช้ไม้ปักแล้วก็เชือกฟางนะคะ มัดพยุงลำต้นเข้าไว้ หลังจากนั้นก็ใช้เศษใบไม้ใบหญ้าต่างๆ มาคลุมให้รอบโคนนะคะ เพื่อกักเก็บความชุ่มชื้น หลังจากนั้นก็รดน้ำให้ชุ่มอีกทีค่ะ หลังจากปลูกเสร็จคลุมโคนเรียบร้อยนะคะ ก็ไม่ลืมที่จะบังแดดเขาด้วยสแลนค่ะ ช่วงปลูกใหม่ๆนะคะ ก็จะบังแดดให้เขาสักหน่อยนึงประมาณนี้ หลังจากนั้นก็ดูแลตามปกติค่ะ